อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่ง สุรินทร์ Channel นะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอนะครับ เดก้านะครับ isuzu เดก้า เครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับ คัสซีนอก เอฟ อาร์ อาร์ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เครื่องยนต์นะครับ ฝาดำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าครับ หก เอช อี หนึ่ง นะครับ คันนี้เครื่องดีครับ ไม่มีเยิ้ม อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นรถมือสองนะครับ รถมือสองบิ้วใหม่ แต่งหล่อแต่งสวยครับ มาดูฝั่งคัดซีนะครับ นี่นะครับ รหัสคัดซี นี่นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สามสาม เอฟ อาร์ อาร์ สามสาม นะครับ คัดซีนอกครับ อันนี้น่าจะเครื่องยังไม่เคยทำมาก่อน ยังเหมือนเดิมอยู่ น็อต นี่ครับ พวกนงพวกน็อตยังไม่เคยแกะ ยังไม่เคยแกะเลย นี่นะครับ คัดซีสวยครับคันนี้ เบรกทิฟฟี่ นี่ครับคัดซีนะครับ คัดซี คัดซีสวยมาก สวยมากเลยครับคันนี้ นี่นะฮะ ยางแปดสองห้านะครับผม อันนี้ยางแปดนะครับ รถเก่าบิ้วใหม่นะครับ คันนี้ราคาเริ่มต้นที่หก หก หกแสนเก้า หกแสนเก้าหมื่นครับ ราคาอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่น เล่มทะเบียนพร้อมโอน เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ อันนี้ถ้ามามัดจำก็เลือกสีได้นะครับ มาดูตัวแล้วก็ต่อรอง พูดคุยต่อรองครับ อันนี้
ครับไม่ทำบุญอะไรเลยครับ
เปลี่ยนหัวจองอางให้ใหม่ แล้วก็ฝาข้างเป็นฝาข้างของสามมิตรครับ ฮะ
ไปทำบุญอะไรเนี่ย
นี่ครับ กระบะเป็น เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น แนวสามมิตร ด้านซ้ายครับ อันนี้คัสซีด้านซ้าย อันนี้เป็นรถ สงวนศักดิ์มาก่อนครับ อู่สงวนศักดิ์
ก็เลยให้พี่น้อง
แล้วก็
เป็นมาเอาไปแลกน้ำ
อยู่กับช่างเคียนเช่นเคยครับ
จักได้เท่าไรเท่าไรบางครั้งเขาผมยันผมบ่ไหว
หลังจากที่กินข้าวเสร็จช่างเคียนก็ต้ม
ท่านเกียรก็นั่ง นั่งนั่งนั่ง
ต้มกาแฟดื่มนะครับ
อุ้ยเพื่อมันใส่อีกที่เรียนเหรอ
จะใส่ไหนมันเก่ามัน
นี่เริ่มเถียงกันแล้วครับ นี่ตอนนี้ ช่างสองคนนี้ไม่มีอะไรมากครับ เถียงกัน <laughs> ดูพื้นครับพื้น
เนี่ยจะตากไว้จะเอาไปใส่
พื้นด้านใน
ตากไว้น่ะมันลบผิวตรงหายหมดเลย
ตึ้งหัวมึงเลย
เปลี่ยนข้างแล้วก็เปลี่ยน
คือว่ามาใส่
จองอางตรงนี้นะครับ
ของนี่มันจืดแล้วมันหลายมือแล้วเว้ย
หลายมือจังได งามันนั่น
อันนี้ อันนี้ยังเชื่อมไม่เสร็จนะครับ
พออยู่เนี่ยมาเอา
ไล่เชื่อมอีกรอบหนึ่ง
ยองใส่ถุงบึกอย่าเบิด กูเลยถามหานำหาตัวนั้น กูเอางามันใส่
ก็ปัดเห็นย้อนลงมูลแล้วไป
มึงมาถ่ายกูเห็นอย่างมันดอกบ้านเนี่ย
นี่ ห่างหายห่างหายจากคลิปช่องตั้มไปนานครับ นานๆทีเจอกันครับ อย่าลืมอุ้ยอย่าลืมกลับไปดูตัวเองด้วยนะ
กูจะเอาหนวดเสียบจิ้มตามันอยู่นี่มันมันยางตายน้ำกลน
เอาเจียวลวดเชื่อมจิ้มตามือกล้องแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้ช่างเคียนช่างพลเป็นคนทำเองครับกับ เออ เวลาพักผ่อนเวลาพักผ่อนให้ให้ให้พักผ่อนไม่พักครับ เวลาให้ทำงานนี่ดันมานั่งเล่น <laughs> ค่าแรงวันละห้าร้อยเนาะ <laughs> ถึกใจ
ทำเสีย
เวลาพักผ่อนนี่ทำเป็นมาเคาะนู่นเคาะนี่นะ เวลาทำจริงๆนี่ มานั่งเล่นหัวอีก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 ถูกใจหลาย อ่ะ เข้าเรื่องนะครับ ก็ สำหรับคันนี้ หกแสนเก้าหมื่น ต่อรองนะครับ ใครที่สนใจที่หารถไปใช้งานนะครับ ก็ เข้ามาชมตัวได้เลยครับ
ตั้งสี
เข้ามาชมตัว
มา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 
มัดจำแล้วก็ พร้อมเลือกสีนะครับ ทำสีใหม่ แล้วก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดนะครับ
ตอนเรียนมัน
เดี๋ยวจะพาไปชมภายในนะครับ
นางออกมาขาเหมือนเย
อ่ะ เดี๋ยวเอาหัวลงก่อน แล้วเราก็จะดูภายในกันนะครับ เครื่องก็ ประมาณนี้แหละครับ เครื่อง เครื่องยนต์นี่ เดิมๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ไม่ ไม่หายไปไหนก็ยังอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเครื่องนี่สุดยอดนะครับ
ถามกูว่า
ถ้าไม่ดีจริงนี่
มันหูระเบิด มันเป็นแดงคือเลย
ก็ไม่บอกหรอกครับ แต่ว่านี่ตามที่สายตาดูนี่เครื่องน่าจะกิ๊กเลยครับ
เอาก็คือหัวว่าตาย
เครื่องกิ๊กเลยอะคิดว่านะ อ่ะ ก็นี่นะครับด้านใน อันนี้ประตูฝั่งซ้ายก็จะติดฟิล์มให้ใหม่ครับ คือง่ายก็คือบิ้วให้ใหม่ อันนี้ภายในนะครับ โอ้ โอ้ ภายในก็ สวยนะครับนี่ สวยสวยครับ นี่ ดูด้านใน ยังใหม่เหมือนรถกระบะเลย นี่นะครับ แถมสวิตช์ไฟบ้านไปตัวหนึ่ง อันนี้เอาออกนะครับ ไม่ไม่ไม่สวย
ตาตา
เปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะครับ
มันปุ๊หน้าต่างมัน
นี่ โอ้รถคันนี้สวยครับ ใครมองหาก็ รีบๆเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน
คันสีสวย
เครื่องดีคัสซี่สวยนะครับ ภาพรวมๆนี่คันนี้ผ่าน ถือว่าสวยเลยครับ ราคาก็
รถสงวนศักดิ์นะครับ
เบาๆครับ
นอกอย่างดี
ราคาไม่แรงมาก
รถสงวนศักดิ์ รถอู่สงวนศักดิ์
พร้อมแต่งหล่อนะครับ
ผมว่าทันอยู่เลย
ไฟตา
เดิมเป็นรถสงวนศักดิ์
ไฟตานี่เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่
ทันอยู่เลย
รถคันนี้ เดิมๆ แต่ก่อนมันเป็นรถของอู่สงวนศักดิ์นะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นรถอู่แล้ว อู่ช่างตั้มนะครับ นี่ ก็อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ